สวัสดีครับ Inner Team Thailand ครับ วันนี้เรามาทดสอบครับกับ Voice เบาตัวใหม่นะครับเป็นลวดทองแดงนะครับ ตัวนอกเลยนะครับ กับตัว Class D สี่ Channel นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ครับ ชิปตัวใหม่นะครับ จริงๆของหายไปนานแล้ว แต่ตอนนี้เพิ่งเข้ามาครับ เข้ามาน่าจะ หกสิบ ตัวครับ แต่ว่าเพิ่งจะเสร็จจริงๆน่าจะประมาณแค่ สี่ห้า ตัวครับ อ่า เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวทยอยตามมาครับ อันนี้เอ่อเป็นของใหม่ครับที่ยังไม่ได้ run-in ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งดอกทั้ง power นะครับ สายก็ต่อนะครับ จากเปิดจาก YouTube ยิงเข้าตรงๆเลย แล้วก็ช่องสี่เนี่ยปล่อยไปหาเสียงกลางดอกเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นคู่ละ สองพัน นะครับ เดี๋ยวลองมานั่งฟังดูครับ ว่าอ่าตัดตาโอเคครับ จะได้อ่ามานั่งดูกันว่า เสียงมันเป็นยังไงนะครับ และชิปรุ่นใหม่อ่ะเสียงมันจะขนาดไหนนะครับ bitrate ต่ำๆของ YouTube เลยนะครับ ถ้าได้ bitrate ที่สูงกว่านี้ได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่านี้ครับ เสียงมันจะออกมาอีกเยอะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน กลายเป็นคนฝันใฝ่อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเกิดเหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน ตาคอยมองจ้องอยู่อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน และฉันก็ยังหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเค ยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล ก็เป็นเพื่อนกัน มันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน